สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Gaming ในวันนี้เนี่ย เรามาอยู่กันในเกม Argo's Choice ทางเลือกของ Argo ในตอนที่ สาม กันแล้วนะครับ ก็จากความเดินตอนที่แล้วเนี่ย เราได้ไพ่ของตุลาการมาเนาะ แล้วก็ย้อนอดีตนะครับ ตอนที่เราเนี่ยเป็นตอนฆ่าโทเฟลใช่ไหมเออเรามีภารกิจฆ่าโทเฟล เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกันเลยนะครับ กับความทรงจำในวัยหนุ่มของตัวตลกนะครับผมของตัวตลกคนหนึ่งนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ let's go bye อ่าบ้าบ้าเอ้ย มันดึกขนาดนี้แล้วไฟปิงนั่นแท้ๆเลย ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องกิน จะแกล้งทำไปใส่ใจ ทำไมว่าแกขโมยมันมาจากคนอื่นหรือเปล่า คนจนเนี่ยมันน่ารำคาญจริง เออ นี่ครับ อาโก้ คนที่เรา อันนี้คือแช็คนะครับ แช็ค เฮ้ย ใครน่ะ แช็ค ตอนนี้ฉันตามหานายอยู่ เพราะตอนนี้ฉันต้องการเงินนะ เฮ้ย ไอ้พวกปิง เดี๋ยวนะ เขาต้องการเงินขนาดไหน ถึงตามตัว ตามตัวฉันมาถึงนี่ ต้องการมากแค่ไหน และอัตราดอกล่ะ รู้มาเท่าไหร่ โดยจากการตอบสนองแล้ว เขาน่าจะเป็นแช็ค ถ้านายต้องการเงิน เออ ฮะ แช็คทรุดลงกับพื้นเพราะสีหน้ามึนงง ทีนี้ก็จัดการกับปืนต่อ ฉัน ฉันดูดีกว่าถ้าไม่มีใครอยู่รอบๆ นี่มันไปไปไม่ได้ อาโก้ขึ้นมองขึ้นไปบนฟ้า โอ้โอ อา ฉันลืมปิดเสียง อา เด็กหนุ่มรีบกระโดดไปยังอาคารที่อยู่ข้างเคียงราวกับเป็นลิง บ้าเอ้ย ฉันปล่อยให้มีความผิดพลาดแบบนี้ได้ไงกัน ไม่คิดเลยว่าจะมีคนเห็นจากบ้านบน ต้องจับเขามาให้ได้ อ่า ฉากต่อไปนะครับ ห่างจากเด็กหนุ่มราวๆห้าสิบเมตรนะครับ เขาเดินเขากระโดดขึ้นไปบนหลังคา และส่วนบนของหลังคา ควรตามจะขึ้นไปบนหลังคาเพื่อใกล้เขาดีไหม หรือควรวิ่งเพื่อไล่กวดจากพื้นพร้อมจับตามองไปด้วยก็ดี ถ้าขึ้นมันจะเสียเวลาเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไล่กวดดีกว่า ไล่ตามแบบนี้ก็จับเขาไม่ได้ ฉันต้องรักษาระยะและแอบไปซ่อนตัวก่อน เขาจะได้คิดว่าฉันยอมแพ้ไปแล้ว เพื่อเขาชะล่าใจลงมาจากหลังคาแล้วก็ค่อยจับตัวเขาตอนนั้น ใช่ ห่างจากเด็กหนุ่มห้าสิบเมตร อาโก้ซ่อนตัวเพื่อเคลื่อนตัวไปยังอาคารที่เด็กหนุ่มมุ่งหน้าไป ห่างจากเด็กหนุ่มอยู่แปดสิบเมตร โถ ยังห่างอยู่นะ เด็กหนุ่มเริ่มเคลื่อนจากอาคารไปยังอีกอาคารหนึ่งแล้วก็หยุด อ่า เอาใกล้ๆตรงนั้น ฮะ สลาดเข้าไปแล้วเหรอ เอ่อ เด็กหนุ่มคว้าท่อจากบนหลังคาเพื่อถลายตัวไปยังบันไดฉุกเฉินด้านล่าง ใครมาส่งเสียงดังเนี่ย ขอโทษนะ ขอผ่านไปหน่อย เด็กหนุ่มลงมายังพื้นเบื้องล่าง นี่ไง ฮิสในที่สุดนายก็ลงมา อ้า จับใจมันเลย เอ้ย หูหนวกไปให้พ้นๆไป มีชาวบ้านอยู่ ฉันควรจัดการเก็บเขาไม่ได้ โว้ เหมาะที่จะใช้เก็บคนเลยนะตรงเนี้ย นายตามฉันทันได้ยังไงอะ เอาส่งโทรศัพท์ของนายมา และลืมทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปซะ นายขโมยตัวตนจากโทรศัพท์ได้เลยนะ ทำไมฉันต้องให้นายด้วย แต่ยังไงก็เถอะ ฉันคงคิดว่าฉันจนมุมแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ทางตัน นายก็แค่ไม่เห็นเส้นทางเส้นอื่น เด็กหนุ่มกระโดดชิ่งกำแพงไปมาก่อนที่กระโดดข้ามรั้วไปอย่างรวดเร็ว เขานี่ไม่ต่างจากลิงเลยจริงๆ ควรย้อนกลับไปดีไหม เสียง เอ่อ เสียงฝีเท้าของเด็กหนุ่มก็ค่อยทิ้งห่างไปทุกที ครู่ต่อมา ห่างจากเด็กหนุ่มราวๆแปดสิบเมตร เขาอยู่ตรงนั้น และมุ่งหน้าไปยังสลัมงั้นเหรอ อย่างที่คิด นายไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แต่นายจะจับฉันได้งั้นเหรอ จับฉันได้ จับฉันที่นั่นได้เหรอ เด็กหนุ่มสังเกตว่าอาโก้อยู่ตรงไหนจึงวิ่งหนี เขารู้ว่าฉันอยู่ตรงไหนและจึงวิ่งหนีไป เขากำลังทดสอบฉันอยู่ โอเค หรือเขาเห็นว่าฉันไล่กวดเขาหรือไงกันนะ รู้จักสถานที่ที่เขารู้ดีที่สุด เคยได้ยินมาว่ามีพวกชอบเล่นสนุกจนเอาชีวิตของตัวเองมาเสี่ยง ก็ได้ ฉันจะเล่นเกมของนายเอง มันมืดมาก และไม่มีอะไรละเกะละกะอะ ไม่มีอะไรละเกะละกะ ชวนให้สะดุดล้มอยู่อยู่เยอะเลย เขาใช้เส้นทางโดยคิดเผื่อไว้เอาไว้แล้ว แต่ที่นี่ไม่มีใครอื่น จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะจะใช้เก็บเขาอย่างเงียบๆได้เช่นกัน ก็ได้ ฉันจะเล่นเกมของนายเอง เอาละ ชักปืนออกมา อืม มีกระสุนอยู่ในซองเก้านัด ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นตามเกมของเขา จะใช้ปืนของฉันฝ่าเข้าไปตามทางเขาเอง โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง โอ้ ให้ตายเถอะ พอไม่มีคนอยู่รอบๆ เขาก็เผยท่าแท้ออกมาเลย ทีนี้นายต้องการไล่ตามฉันพร้อมๆกับสายปืนไปมาด้วยเหรอ ชิ รอบๆนี้มีจุดกำบังเยอะเกินไป เฮ้ คุณครับ ปืนในมือน่ะยิงเป็นบ้างไหม ไอ้กระบอกที่อยู่ระหว่างขานั่นน่ะใช้เป็นไหม เด็ก เด็กหนุ่มอยู่เก้าสิบเมตร โอ้ ห่างเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ อยู่บนตึกนะครับ ให้ย่า เด็กหนุ่มกระโดดไปยังหลังคาของอาคารที่อยู่ข้างเคียง กระโดดตามไป อัก อาโก้พลั้งตัวเพื่อลดแรงปะทะจากการกระแทกพื้น เขา เขาล่ะ เด็กนั่นห่างจากเด็กหนุ่มประมาณร้อยเมตร ในขณะเดียวกัน เด็กหนุ่มได้ลงบันไดมา โอ้ย ทำไมมัน อันนั้นเยอะจัง เฮ้ย คุณน่ะ หัดคิดถึงอายุตัวเองบ้างนะ หมดแรงแล้วใช่ไหมนะ อาโก้เร่งฝีเท้า ถึงจะเร่งยังไง นายก็แก่เกินที่จะตามทันฉันแล้ว ถ้าจะวิ่ง เอาคราบบุหรี่ออกให้หมดก่อนดีไหม ทีนี้ล่ะ นี่น่าจะใช้จัดการเขาได้ กำแพงอีกงั้นเหรอ บ้าเอ้ย นี่ไม่ใช่มาฝึกแบบ แบบกองโจรนะ แต่ตำแหน่งบนยอดกำแพงเหมาะที่จะใช้การยิงปืน แน่จริงจับให้ได้ อะ โอ้ เด็กหนุ่มกระโจนไปหลังต้นไม้ โอ้ ไม่คิดเลยว่าเขาจะหลบไปอีก ไปได้อีกอะ อะ คงโดนยิงไปแล้ว ถ้ามัวแต่ ถ้ามัวแต่วิ่งโดยไม่เหลียวกลับไปดู กระโดดข้ามกำแพงและตามเด็กหนุ่มนั่นไป ห่างจากเด็กหนุ่ม อ่ะ แรงกดดันนี่มัน มันไม่ตลกเลยอะ อืม มันต้อง มัน มันต้องยิงแล้วล่ะ เออ ทันทีที่พวกเขาผ่านเข้า อ่า ผ่านเข้าไปยังอาคารที่ถูกทิ้งร้าง แสงอัก ที่ถูกทิ้งร้างแสงไฟจากภายนอกก็ส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง โอ้ แสงนี่ทำ ทำเอาตาพร่าเลย บ้าเอ้ย เด็กหนุ่มชะงักไปชั่วครู่ก่อนที่จะวิ่งต่อ อ่ะ แต่ยังไงมันก็เป็นทางตรง ก็แค่ไปวิ่งต่อ อาโก้ยกแขนบังตาแล้วก็ออกวิ่งเต็มฝีเท้า ห่างจากเด็กหนุ่มอยู่ สี่สิบ เมตร ใกล้ ใกล้ละ ใกล้ใกล้เต็มทีละ อาโก้ไล่ตามเด็กหนุ่มไปจนถึงชั้นสามของอาคารที่ถูกทิ้งร้าง เขาหายตัวไปแล้ว ตรงนี้น่าจะตัน ไม่มีบันไดฉุกเฉินหรืออะไร เป็นไปไม่ได้นะ อาโก้วิ่งไปยังหน้าต่างที่อยู่ปลายสุดของอาคาร เมื่อมองลงไปเห็นเด็กหนุ่มกำลังลูดตัวลงไปกับเสาไฟ เขาเกาะเสาไฟแล้วใช้มันในการลงไปด้านล่างงั้นเหรอ อืม โหไล่ตามนานมาก อาโก้ไล่ตามรอยของเด็กหนุ่มจนไปยังส่วนหนึ่งของอาคาร ส่วนหลังคาของอาคาร เฮ้ย ได้ยินไหม ช้าเป็นเต่าขนาดนี้คิดว่าจะเอาโทรศัพท์นี้ขึ้นมาได้งั้นเหรอ เขาไปอยู่ในอาคารเรียบร้อยแล้ว บ้าเอ้ย จับเขาไม่ได้อีกแล้ว อ้อย ทางเด็กหนุ่มร้อยเมตร เขากำลังล้อเลียนฉัน ต้อง ต้องมาดัดนิสัยกันซะหน่อย เฮ้ย เขาจะยิง เขาจะยิงมาจากระยะไกลขนาดนี้เลยเหรอ หมอนี่ไม่รู้จักยอมแพ้เลยจริงๆ โอเค เยี่ยม ถ้าทำดี อาจจะได้คลิปวิดีโอสุดแจ่มมาเลย ไอ้หนุ่มมองไปที่ยอดราวบันไดเพื่อถ่ายรูป พร้อมชูโทรศัพท์ขึ้นมา เฮ้ย ไอเด็กโง่ อยู่ตรงนั้นอย่าไปไหนนะ ฉันจะช่วยสอนมารยาทให้เอง ปัง เยี่ยม นั่นแหละ เฮ้อ อ้าว โดน โทรศัพท์ของเด็กหนุ่มปลิวออกจากมือและกระเด็นตกลงบนพื้น เรียบร้อยครับ โดนยิงตรง โดน โดนยิงตรงมือ อ่า กลับมาเหมือนเดิม เออผมมาแล้ว จู่ๆเด็กหนุ่มผู้มีรอยแผลบนมือก็ได้เดินเข้ามา ที่นี่มี ไวไฟ ไหมนะ เขาใช่เด็กคนนั้นไหม The Fool นะครับ เขามีศักยภาพเหมือนเหมือนอย่างกับไพ่นี้ เขาเป็นคนโง่ๆเหมือนเขาเป็นคนโง่ๆเหมือนอย่างกับไพ่ใบนี้ แต่ฉันยังไม่รู้ชื่อของคุณเลยนะ ฮะฮัลโหล ผมขออะไรมาเหมาแทนการดื่มได้ไหม มาเหมาแทนการดื่มได้ไหม ขอโทษด้วยนะ นี่ไม่ใช่ภัตตาคาร เออ เออเอาอะไรดีอะเออคิดเมนูมีอะไรก็สั่งอันนั้นไป ได้เลย แต่ราคามันแบบเออเอออย่ามั่วเนิ่มไปเลย มันจะไปร่วมเข้ากับยอดปิงของอาโก้เองแหละ เจ๋ง ฉันขอสั่งทุกอย่างมาอย่างทีละอย่างเลยนะ ฮะ เขาดูเป็นคนตลกนะ Screwdriver Sledgehammer รายการบนเมนูฟังแล้วชื่ออย่างกับท่ามวยปล้ำแน่ บาร์เทนเดอร์จะโชว์โชว์พ่นไฟไหมอะถ้าผมสั่ง Kiss of Fire อ่าฉันก็อยากจะเห็นนะ อ๋อ ชื่อกรีดใช่ไหม โอเค งั้นผมขอสั่งที่หนึ่งอ่า เออเออไม่มีให้เหรอ ฮะถ้าอยากเห็นไฟมากอะฉันขอแนะนำ Molotov Cocktail นะ โอ้ฟังดูน่ากลัวนะ แต่ไม่เอาดีกว่า ชื่อเล่นของระเบิดขวดก็คือ Molotov Cocktail เช่นกัน แต่เขาไม่เหมือนกับคนที่คาดเอาไว้เลยอ่ะ เขาต่างจากคุณอย่างสิ้นเชิงเลยนะโก้ น่าสนใจนะ ที่คุณทั้งสองคนทำงานร่วมกันได้ อ้าว เป็นพวกเดียว เป็นพวกเดียวกับอาโก้เหรอ กีดมีทักษะที่พิเศษและมีประโยชน์ เออ เฮ้อฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าอาโก้ชมผมอ่ะ พ่อผม พ่อผมเองไม่เคยชมผมเลยนะโอ้ยนิสัยชอบโหวเหวงเนี่ยคงไม่ได้ไปมีประโยชน์สักเท่าไหร่เลยใช่ไหมกีดทำไมคุณถึงมาทำงานกับอาโก้ล่ะ เออผมไม่คิดว่าจะหนีไปจากเขาได้อะหนีไปจากเขางั้นเหรอ เขายิงมือข้างนี้อย่างแม่นยำจากระยะไกลน่ะ เหมือนกับกะเหมือนเป็นการสั่งสะส่งสารมาส่งสารมาว่าเขาอะสามารถฆ่าผมได้ทุกเมื่อ คือคุณหวาดกลัวอยู่งั้นเหรอ อืม น่าจะเป็นทำนองนั้นแหละ ต้องขอบคุณเลยนะกีดบรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยและฉันได้เห็นหน้าใหม่ๆของอาโก้ด้วย ที่เห็นว่าเห็นหน้าใหม่ๆของฉันเนี่ยเธอหมายความว่าอย่างไรเหรอ คุณเป็นคนที่จริงจังและเย็นชาอยู่เสมอ เหมือนกับว่าถ้าทำได้คุณคงจ้างหุ่นยนต์แทนคนไปแล้วแหละ แต่ในเมื่อคุณรับคนอย่างกิ๊กเข้ามาทำงานด้วย คุณเลยดูต่างออกไปสำหรับฉัน เอาอะไรดีอะอ้ายการที่จะได้อะไรมาก็ต้องยอมเสียอะไรไปบ้าง ฉันไม่ได้บอกว่าคุณเปลี่ยนไป ฉันแค่บอกว่าคุณทั้งคู่ผสมกันได้อย่างลงตัวเหมือนค็อกเทลรสดีฮะเหมือนคุณจะไม่อยากยอมรับนะ เอ่อ การเล่นไพ่ขอโลกของเราจบกันแค่นี้ซะสินะ อืม เหมือนคุณอยากจะเปลี่ยนหัวข้อนะ ดีแหละ ฉันมีลูกค้าอีกคนอยู่ตรงนี้ คงไม่อาจจะคงคุณ คงไม่อาจให้คุณเดี่ยวรั้งฉันเอาไว้ได้ล่ะ อืม ฮ่าอืมอ้ายเหนื่อยแล้วเหรอ ผมรีบมาแหละ ผมรีบมาแล้วเลยอะผมไม่ได้ง่วงอะไรหรอก แต่แต่เราอะต้องรออีกนานไหมอะ ขอโทษนะ ที่ฉันมัวแต่สนใจอาโก้ อ่ะ นี่ รับเครื่องดื่มนี้ รับเครื่องดื่มนี้แทนคำขอโทษละกันนะ บาร์เทนเดอร์วางแก้วค็อกเทลไว้ตรงหน้ากรีด โอ้ นี่มันแอลกอฮอล์ใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมเลย เอ้าฉันขอโทษที่เสียมารยาทด้วยนะ กรีดยกโทรศัพท์มาถ่ายรูปค็อกเทลน่ารักจริง กรีดยกค็อกเทลดื่ม มันมีเอกลักษณ์มันตรงที่มันทั้งหวานและก็ขมในเวลาเดียวกัน นี่แหละ Kiss of Fire หือ จริงดิ <laughs> กีสมองไปที่ค็อกเทลและบาร์เทนเดอร์ด้วยสีหน้าอันส่อแววผิดหวัง ขอโทษสำหรับพฤติกรรมเขาด้วยนะ ฮะไม่ไม่ไม่เป็นไร เขาแค่เขาก็เป็นเหมือนน้องคนเล็กซื่อๆน่ะโอ้ยบางทีเขาอาจเขาอาจจะอาจจะอยากตบเขาสักเบาๆนะ อาโก้ คุณจะทำอย่างไรกับชายรักสนุกคนนี้ดีอะจินตนาการไม่ออกเลยว่าคุณทั้งสองคนทะเอ่อทั้งการทั้งสองคนเลิกงานกันได้อะเอ่อเวลาทำงานผมเป็นคนจริงจังน่ะ ถ้าผมไม่จริงจังพอ คนที่ไม่เกี่ยวข้องอาจจะติดร่างร่างแหมาด้วย เฮ้ย เคยมีคนอื่นติดร่างแหมาด้วยงั้นเหรอ อาจจะบอกว่าติดร่างแหมาด้วยก็หรือจะถูกจัดการไปด้วยดี อาโก้ ผมพูดถึงเรื่องนั้นได้ไหม อืม นายเล่าให้พาร์เทนเดอร์ให้เขาฟังได้ อืม กีดมองไปที่พาร์เทนเดอร์ อยากจะดื่มอะไรอีกไหม เอ่อ ไม่ละ ผมแค่อึ้งไปนิดหน่อยน่ะ ผมแค่รู้สึกขึ้นมาว่า ผมไม่ควรเข้าไปแทรก อาโก้เองก็รู้เรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ผมขอให้อาโก้ช่วยจัดการปัญหาเรื่องส่วนตัวของผม ผมมันไร้เลียงสามาก เอ่อ ฉันจำไม่ได้ว่านายหมายถึงอะไรหรอกนะ จบ โอเค ก็นะครับ อันนี้จะเป็นในเรื่อง chapter ต่อไปนะครับ นั่นก็คืองานและชีวิตส่วนตัว แต่ว่าพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Argo's Choice ทางเลือกของ Argo ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ซ้ำมากนะครับ หากก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับคลิปนี้ See you again ครับผม